Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าวคุณนิวัฒน์วันนี้เรามีนัดจะไปไหนกันหรือเปล่าครับ
ครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆและคณะอาจารย์นะครับ ไปเที่ยวเกาะแห่งหนึ่งนะครับ
ครับ
เป็นเกาะที่มีความสวยงามมากนะครับผม
ครับ
ครับ ตอนนี้ก็
คือเราจะเราจะไปทำอะไรกันหรือเปล่าครับ
ก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวจุดชมวิวนะครับผม ตามโปรแกรมนะครับก็คือมีจุดชมวิวนะครับ แล้วก็อ่าวอ่าวด้านหลังของเกาะนะครับ
ครับ
แล้วก็อ่าวต้นไทรนะครับ แล้วก็จะพาเยี่ยมชมทัศนียภาพของเกาะพีพีนะครับผม
อ๋อโอเค
แล้วระหว่างนั้นก็เราก็เดินชิมชิลกันตามสบาย
คือเอาอิ่มอิ่มกายและอิ่มใจและอิ่มท้องได้ใช่ไหมครับ
ฟรีสไตล์ครับผมวันนี้
โอเคครับ
ครับ
งั้น
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือรัศดานะครับผมตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ไป
เรือก็ประมาณออกจากที่นี่ก็ประมาณแปดโมงครึ่งนะครับ ถึงเกาะพีพีก็ประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับผมหรือถึงสิบโมงนะครับ ก็อยากให้เพื่อนเพื่อนติดตามชมนะครับผมครับ
งั้นเราก็ไปกันเลยนะครับ
ไปครับผม
ไปครับ
ครับ นี่ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ภายในเรือนะครับ อ่าเป็นห้อง วี ไอ พี นะครับ สังเกตนะ ครับ
Well, you done done me,
จะต้องมีตั๋วนะครับ ถึงจะขึ้นเรือได้นะครับ
chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks.
นับว่าสบายเลยทีเดียวนะครับผม มีแอร์เย็นสบายแล้วก็มีทีวีให้ดูนะครับสำหรับด้านนอกนะครับ ก็ยังมีอาหารเครื่องดื่มนะครับ ให้เราบริการเราด้วยครับ
I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate
ครับ
no
ตอนนี้นะครับเรือก็ออกเดินทางไปเกาะพีพีแล้วนะครับ เรือก็จะถึงเกาะพีพีประมาณเก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงนะครับผม
ก็ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับ
ครับผมเดี๋ยวก็ไปถึงก็ผมก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนะครับผมครับ
ไปเจอกันที่นู่นเลยครับ
ครับ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Mm-hmm. Mm-hmm. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 and love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family.
ครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ท่าเทียบเรือเกาะพีพีนะครับผม
ถึงแล้วพี่ตา
ถึงแล้วครับผม ก็ใช้เวลาไปประมาณสองชั่วโมงนะครับ
ก็โอเคอยู่นะฮะ
เดี๋ยวนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ขึ้นไปเที่ยวบนฝั่งนะครับผม จุดแรกที่เราจะไปนั่นเลยนะครับผม คือ viewpoint นะครับผม ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากของเกาะพีพีนะครับผม ครับ เดี๋ยวก็ไปกันเลยนะครับผม
viewpoint แบบนี้เปล่าครับ
เดี๋ยวก็วิ่งกันไปนะครับผมต้องใช้แรงกันหน่อยครับผม
<laughs>
ครับตอนนี้เราก็ยืนอยู่หน้าเซเว่นนะครับ ซึ่งเป็นร้านสะดวกซื้อที่เราหาดูได้ยากบนเกาะพีพีนะครับ เพราะว่ามีเพียงแค่สองแห่งนะครับ อีกจุดนี่คืออีกจุดหนึ่งครับ อีกจุดนึงก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งของเกาะนะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางไปยัง viewpoint นะครับ จุดชมวิวที่เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันนะครับ ครับผม เดี๋ยวก็ตามกันไปเลยนะครับ
วัฒนธรรมครับวัฒนธรรมจักรยานครับ
ที่นี่ไม่มีรถเครื่องนะครับผมมีแต่จักรยานนะครับ ต้องปั่นอย่างเดียว ไม่ปั่นก็ต้องเดิน เหนื่อยมากๆเราต้องขึ้นมาอีกกันเยอะนะครับเพื่อนๆก็ ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรได้นะครับ ถ้าไม่โกหกนะครับเราเล่นครับสองร้อยเมตรนะครับผม
เจอกันข้างบนครับ
เดี๋ยวเจอกันข้างบนครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ขั้นไดที่หนึ่งร้อยนะครับผม ประมาณหนึ่งร้อยได้นะครับผม แต่เราก็ต้องใช้พิธีกรอีกคนนึงนะครับในการช่วย เดินขึ้นและก็แนะนำสถานที่ในครั้งนี้ครับผม พิธีกรภาคสนามอีกคนนะครับก็คือคุณทวีรักษ์นะครับผม
Now I'm trying to get back.
เหนื่อยมาก
Before the cool done run out, I'll be giving it my best.
ครับ ร้อยห้าสิบแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับ
เหนื่อย เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
แล้วระหว่างทางเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่คิดเลยนะครับว่าเกาะพีพีนะครับผม จะมีอะไรที่มากมายกว่าที่ผมคิดไว้นะครับมีทั้งธนาคารนะครับโรงแรมรีสอร์ทมากมายเลยทีเดียวแม้กระทั่งเซเว่นนะครับ แน่นอนครับที่ผ่านมาก็น่าจะ มีการแนะนำไปบ้างแล้วบางส่วนนะครับผม
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยว เราจะไปพิชิต viewpoint กัน
No
ไปกันเลยนะครับผม
more, no more, it cannot wait.
ไปเจอที่นู่นเลยครับ
I'm yours.
เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ พวกเราสองคนก็ มาถึง กลาง viewpoint แล้วครับครึ่งทางนะครับ
เหนื่อยมากครับ
เหนื่อยครับ เจ็บมาเยอะครับ
เหนื่อยมาเยอะ ผมอยากให้คุณสู้ครับ
See light.
จะได้เห็นวิวสวยๆแบบ นี้ครับ
Open up your plans and damn, you're free.
สวยมากครับ
I look into your heart and you'll find love, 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 and love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, love, love, loved, loved. So I won't
ครับ
hesitate
หลังจากที่เราเดินเหนื่อยกันมาเยอะนะครับผม ก็มาถึงจุดสุดยอดของมันแล้วครับผม พี พี Viewpoint ครับ ภูมิใจนำเสนอเลยนะครับผม แต่ไม่ทราบว่าพิธีกรอีกคนหายไปไหนแล้วนะครับผม อ๋อนู่นนะครับ พิธีกรอีกคนหนึ่ง
ครับ ขณะนี้นะครับเราสองคนก็กำลังจะเดินทางไปอีก viewpoint จุดที่สองนะครับนับว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่สวยงามนะครับในเกาะพีพีครับผมครับ ครับ ตามมาครับ
สวยงามมากครับระบบนิเวศยังสมบูรณ์อยู่อีกครับผม นักท่องเที่ยวที่ เดินทางมานะครับ ช่วยกันอนุรักษ์ด้วยนะครับ
Uh-huh. Mm-hmm. I've been spending way too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer.
ครับอีก ประมาณร้อยเมตร นะครับ เราก็จะถึง จุด viewpoint จุดที่สองนะครับ ผมครับ ครับ
But my breath fogged up the glass.
จาก viewpoint จุดที่หนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะ ครับ
And so I drew a new face and I laughed.
ครับ ต่อครับ
I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons.
โอเคครับ Thank you. Thank you.
It's what we aim to do. Our name is our virtue, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you will find that the sky is yours. So please don't, please don't, please don't. There's no need to complicate, 'cause our time is short. This, oh, this, oh, this is our fate. I'm yours. Ah.
ครับสำหรับวันนี้ครับ เราก็ได้เดินทางมาถึงจุด viewpoint จุดที่สองครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิวจุดที่สองของเกาะพีพีนะครับนับว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดของเกาะพีพีเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับจุดนี้นะครับนับว่าเป็นจุด unseen ของเกาะพีพีเลยทีเดียวครับ
ครับผม เราสังเกตให้ดีนะครับ เบื้องอ่าวของเกาะนะครับ มีรูปคล้ายกับตัว พี นะครับผม ผมว่าน่าจะจุดนี้นะครับ ที่เขาได้เรียกว่าเป็นเกาะพีพีนะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่สังเกตได้ว่ามันเป็นเหมือนกับตัว พี นะครับผม แล้วก็เขาก็เลยเรียกว่าน่าจะเป็นน่าจะเรียกว่าเกาะพีพีนะครับผม ครับ ก็เป็นจุดขายจุดหนึ่งนะครับ ของเกาะพีพีนะครับผมก็คือ viewpoint นี่เองนะครับผมจุดชมวิวจุดที่สวยที่สุดของเกาะนะครับ ครับผม
ครับ สุดท้ายนะครับ วันนี้ก็คงจะมาถึงบทสรุปของเกาะพีพีนะครับ
ครับผม
ซึ่งการเดินทางวันนี้นับว่าเหนื่อยนะครับ เจ็บมาเยอะครับ
ครับ เหนื่อยก็เยอะครับผม
ครับ เราก็คงจะต้องอาร่ำลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้
ครับผม
คลิปหน้าเจอกันมันกว่านี้แน่นอนครับ สวัสดีครับ
No more, no more, more, no more. It cannot wait. I'm yours. Mm-hmm. Mm-hmm.